ค่ะยังอยู่กับเราสองคนนะคะ แล้วก็การรายงานข่าวสดๆให้คุณผู้ชมได้ฟังกันค่ะ
ใช่แล้วนะครับ เรียกว่า top form มากนะฮะหลายคนพยายามจับทางว่าเอ๊ะทำไมอุตสาหกรรมของบันเทิงเกาหลีใต้เขาถึงมาแรงมากๆขนาดนี้นะครับ
เกาหลี
แน่นอนตอนที่เราเห็นว่าเออเขามาทางนี้ค่อนข้างเยอะเกี่ยวเรื่องของการผลิตสื่อหรือว่า ซีรีส์นะฮะหรือว่าภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับซอมบี้นั่นเองนะครับล่าสุดมาอีกแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นฮะถ้าเกิดมีการแพร่ระบาดเชื้อซอมบี้ในโรงเรียนนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่ชื่อว่า All of Us Are Dead นั่นเองครับ น่าดูมากนะฮะชื่อว่าคอซีรีส์แล้วก็หนังซอมบี้สัญชาติเกาหลีนะต้องตื่นตาตื่นใจกันแน่นอนนะครับ เพราะวันนี้จะมาติดตามกันนะครับ ผลงานซีรีส์ออนไลน์เรื่องใหม่ครับ อย่าง All of Us Are Dead นะครับ หรือว่าชื่อไทยนะคือมัธยมซอมบี้ ซึ่งดัดแปลงนะครับ สร้างมาจากเว็บตูนหรือว่าการ์ตูนออนไลน์เรื่องดังเรื่องราวนะฮะขออนุญาตเล่าสั้นๆเลยฮะเป็นเรื่องราวของโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งนะครับ ที่จู่ๆเนี่ย ก็ถูกครอบงำโดยไวรัสซอมบี้นะครับทำให้นักเรียนในโรงเรียนเนี่ยติดเชื้อลุกลามอย่างรวดเร็ว เหลือเพียงส่วนน้อยครับที่ต้องมารวมกลุ่มกันเพื่อเอาชีวิตรอดนะครับ ผลงานเรื่องนี้ครับมีหนึ่งในผู้กำกับคือ อีแจ็คยูนะครับซึ่งก็มีผลงานฮิตมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็น Beethoven Virus นะครับ The King Two Hearts แล้วก็ uh, The Fatal Encounter นะครับซึ่งก็เป็นผลงานเรื่องแรกของฮยอนบินนะครับหลังจากออกจากกรมอีกด้วย และเพราะว่าสร้างโดยแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งดังนะครับที่โกยความสำเร็จจากซีรีส์ Kingdom หรือว่าเรื่องราวซอมบี้ในยุคโชซอนมาแล้วนะทำให้ All of Us Are Dead นะครับหรือว่ามัธยมซอมบี้ตั้งใจเสิร์ฟความพิสดารให้มากขึ้นไปอีกนะครับขณะที่ทีมนักแสดงนะครับเน้นดาราหน้าใหม่นะฮะเพื่อความสมจริงในเรื่องราวของเด็กนักเรียนมัธยมนะครับผลงานเรื่องนี้นะกำหนดปล่อยนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้นั่นเองครับ โอ้โห น่าดูมากนะฮะ คือเคยคิดนะถ้าเกิดแบบมีซอมบี้จริงติดอยู่ในห้างเป็นยังไง อันนี้ก็เคยมีในภาพยนตร์แล้ว คราวนี้อยู่ในโรงเรียนนะฮะ อันนี้ก็น่าจะสนุกไปอีกแบบหนึ่งนะ รอติดตามนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ